มา เรามาเริ่ม quest กัน
Heroes attack!
quest วันนี้ quest จัดตาเอกนะ ถ้าเขา re-rank พี่จะไปอยู่ rank ไหนครับ ประมาณดวงดาว2ครับ กำเนิดดวงดาว2 <laughs> สวัสดีครับ ผมไม่อยากคุยกับใครเลยเนี่ย ในทีมอะ ตอนแรกก็ดีๆอยู่ <laughs> หลังๆด่ากูแน่เลย
Attention!
เล่นเลดี้ชิปหน่อยเลดี้ชิปผมไม่มีนะครับ เอาตัวที่มันมีได้ไหม เออเฮียนี่ <laughs> เฮียถอนี่ก็ยืนพิมพ์อยู่ได้นะเว้ย มาถึงคลิปออกแล้วใช่ปะคลิปออกปุ๊บจะถึงป้อมแล้วสวัสดีครับ นี่มึงเดินมาป้อมกลางแล้วคลิปชนแล้วมึงก็ยัง FC เดี๋ยวค่อยพิมพ์ก็ได้เพื่อน ฟาร์มช้าตีทุบคลิปป่าเลย <laughs> อย่ารอเวลสี่มีรอเวลสี่ก่อน มาช่วยพี่ฟาร์มเพียบเลยนั่นเออโถพี่อย่าเจ้าป่า
First KO.
ใครๆก็อยากช่วย
An allied hero has been defeated.
แต่ความเป็นจริงไม่ใช่นะ ความจริงของฟาร์มช้า ทำอะไรก็เกรงใจการแต่งตัวผมนิดนึงนะผมเป็นนักธุรกิจนะ มันเห็นเหรอวะ มันเห็นได้ไงวะ มันไม่เห็นมันไม่ยืนแบบนั้นนะทีมมันอะ มึงยืนทำอะไรเนี่ยไอ้ทอคลิปเข้าป้อมแล้ว เฮ้ย หาแคนอยู่ครับ
An allied hero has been defeated.
โอ้ โห มึงยืนพิมพ์ คลิปเข้า ป้อมตายห่าแล้วมึงยืนพิมพ์หาแคนอยู่ครับ
Enemy hero missing. Retreat.
มาอยู่กับพม่าหรือปะ ไม่กดเกาะให้เพื่อนอ่ะ กดเกาะให้เพื่อนคืออะไร เขารีหนักมากครับ ผมไปอยู่บอลแน่ๆ
Retreat.
ใช่เหรอพี่อาจจะไม่อยู่กำเนิดดวงดาว2ก็ได้
Protect Hulk.
ทอโว้ยขำไม่ไหวมันยืนพิมพ์หาแคนอยู่
Retreat.
FC อย่างเงี้ย สวัสดีครับ เออ เดี๋ยวกูตอบมึงก็ได้เพื่อน มึงเล่นก่อนได้ไหม ไอ้เหี้ย กลัวกูไม่รู้มั้ง
An allied hero has been defeated.
โอ้ไม่ตาย เสียดายมาก โลจากคลิปอะครับอ๋อไม่ได้กดครับไม่ได้กด กดตอนจังหวะเพื่อนโดนครับถ้าเพื่อนเราโดนเราก็ค่อยกดครับ ดีนะเขาไม่บอกแป๊บครับพิมพ์อยู่ <laughs> คือผมต้องตอบมันได้ไหมผมตอบไปแล้วครับผมไม่ได้ยิงหรอก คือผมก็เล่นเล่นอยู่
Enemy hero missing.
พิมพ์อยู่นั่นแหละคลิปตายห่าไปแล้ว จะหาแคนอยู่อีก
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ชอบจริงๆ FC อยากคุยได้ไงโถไม่มาคุยใน stream <laughs> ผมก็ว่างกันนะพี่ FC ผม2คนนะพี่ในทีมอะ ตอนแรกก็ FC หรอพี่เห็นเลือกตัวปุ๊บไม่คงไม่ละ
Enemy hero missing.
An enemy hero has been defeated.
Assemble. Attention.
An enemy hero has been defeated.
โหโดนมา ทิ่ม
You've been defeated.
เหตุเกิดจากความหิว
Retreat.
โอ้ยทีเดียวเอง
Double KO. Victory streak.
Assemble.
ตายหมดเลยไม่น่าหิวแม็กนิโต้เลย
Triple KO. Rampage. Amazing.
Attack! Hold on, I'll support you.
Leviathan.
บนแตก แน่เลย
Enemy hero missing.
โอ้โหโดนแย่งไอ้สัตว์เอ้ย
An ally hero has been defeated.
ตีตั้ง นาน
An ally hero has been defeated.
แม่งเอ้ย กูแต่ไปแย่งเขาไว้ตอนแข่งโดนบ้างนะกู เขาพิมพ์ FC ฟาร์มช้าใช่ไหมครับ <laughs> ไม่ใช่เขาพิมพ์ FC
Attack.
Enemy hero missing.
ตอนร้านนี่มันเกี่ยวกับ damage แต่ละตัวนะไหมอะ ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ spell เหรอครับ
Enemy hero missing.
ว่ามันเท่าไหร่ เนี่ยเราดูเลือดบนขวาบนก็ได้ครับ เนี่ยขวาบนเห็นปะมันมีเลือด creep อยู่อะเนี่ยครับ
Retreat. Retreat. I need help.
spell น่าจะประมาณ 800-900 มั้ง800-900
Attack. Enemy hero missing.
An ally hero has been defeated.
Retreat. Retreat.
An allied turret has been destroyed.
Retreat.
Incredible!
Enemy hero missing.
An allied turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. Shut down. An allied hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Retreat.
An allied turret has been destroyed. An ally hero has been defeated.
You make Hulk angry.
An enemy hero has been defeated. Double KO.
Retreat.
Victory streak.
Retreat. Retreat.
Triple KO.
เฮ้ยพี่ เอ็ม triple kill แล้วพี่
Rampage.
พี่เอก triple kill แล้วพี่
An allied hero has been defeated.
แถมไปแถมไปพี่แถมไป
Quadra KO.
แถมไปพี่แถมไป
Amazing.
Retreat.
พี่เอกผมฆ่า4ตัวพี่เอก ขอโทษครับครู character เชี่ยเป็นไงโหดปะผมของจริงปะ เก็บ5ผมแชร์ stream ไว้ เดี๋ยวผมทำ quest มาฟุตบอลก่อนนะครับถ้าผมเก็บ5ผมจะได้แชร์ stream จำมาฟุตบอลครับไอสัตว์โคตรเกรียนไอ้เหี้ย เดี๋ยวเอากุ้งปลาหน้าแม่งเลย โหดจัดกล่าวเฮ้ยแมตช์เนี้ยลง YouTube เลย แพ้ชนะแพ้ชนะช่างแม่งฮะ
Retreat.
An ally hero has been defeated.
Retreat.
An ally hero has been defeated.
ที่แค่นี้ก็วิ่งไปชิบหาย จับไม่ได้
Retreat.
โหดมากสวัสดีครับคุณอภิญญา ผมฆ่าสี่ได้ไงไม่รู้เมื่อกี้
Attack Leviathan!
พี่เอกอยู่ปะเนี่ย จะถามหาตาเอกก่อน อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน
An ally hero has been defeated.
ถอยไม่ได้แล้วว่ะผมต้องเรียกต้องใส่มาละ
สาธิตค่ะพี่เงื่อนส่ง
ผมต้องใส่มาแล้ว
100 สตาร์แตกสี่
An enemy hero has been defeated.
สวยพี่สวย 5 5 5 5 5 5 5 5 ค่ะ
Victory streak. An enemy turret has been destroyed.
<laughs> จะ ห้าแล้วนะ เดี๋ยวผมไล่ฆ่าก่อน
Incredible!
ขอบคุณพี่ เองครับผมส่ง
An allied turret has been destroyed.
100 ดาวขอบคุณมากครับพี่ เป็นไงพี่ quest ผ่านแล้ว quest ผ่านแล้วอันหนึ่ง triple kill
An allied turret is under attack.
นี่ผมแถมให้พี่ตัวหนึ่งด้วยนะเนี่ย
Retreat.
An enemy hero has been defeated. An allied turret is under attack. Rampage! An enemy hero has been defeated.
Attack Leviathan!
เป็นไงเดี๋ยวหาผมแบกปะนี่เงินผมเงินหนึ่งก็ได้เห็นอย่างเงี้ย โดนแย่งอีกปะเนี่ย โอ้โหมันวิ่งไวจังวะ
Attention!
สงสารซิริ หาเมื่อกี้แมกนิโต้กดแข็งตอนโดนทุ่ม ซิริเสียงฮามาก เออมันนอนไหมเมื่อกี้มันกดแล้วมันนอน
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
Attack Surtur!
Attention! Assemble.
Legendary! Legendary! An ally hero has been defeated.
ผมมาตัวแทงฝั่งทน
An ally hero has been defeated.
สวัสกรมิน
โอ้ไม่โดน
Amazing!
ส่ง15สตาร์เอาไปเลย15ดาวครับพี่
An enemy hero has been defeated.
ขอบมากครับขอบคุณน้องมีนะส่งดาว15 ครับ15ดาวขอบมากครับ
Attention! Attention!
เป็นไงพี่เดี๋ยวฮะผมใช้ได้ปะ หาน้องยังวิ่งหนีนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เป็นไง
An allied turret has been destroyed.
ของจริงมาดูเงินดูเงินเป็นไง เงินหนึ่งนะเนี่ย อติวอลแมชชีนโคตรแรงหรือแรงจริงพี่ คือแต่เขาจนมากคือเขาไม่ค่อยได้ฟาร์มเลย ป่าฝั่งนู้นร้องไห้แล้ว
Retreat. Retreat.
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated. Nice assist.
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้ว เลยคลิปบนอย่างเยอะเลย
Shut down.
Attention!
โอ้คลิปบนรวยเลยนะฝั่ง
An enemy turret has been destroyed.
นู้นอ่ะ 400ได้
An enemy turret has been destroyed.
Assemble.
An enemy turret has been destroyed.
ใครวะมาวะ
An enemy turret has been destroyed.
Attack.
เอาดิเพื่อนแทงให้
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
Assemble.
An enemy hero has been defeated. An enemy turret has been destroyed. An ally hero has been defeated. Legendary! An ally hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
Retreat.
Shut down. An enemy hero has been
Retreat.
ไม่มีใครตีบ้านเลย
defeated.
Attack enemy turret.
ผมบวกโคตรมันนะครับทุกคนบวกมันมากครับ
An enemy turret has been destroyed.
Attention! Attack Leviathan!
บวกมันจริง
Retreat. Retreat.
An ally hero has been defeated. Ace.
ไล่ทีมเข้ามาทีละคนแบบนี้มันก็ตายทีละคนนะเจอฮักจริงถ้ามาพร้อมกันนะได้อยู่ฮักฟาร์มนี่มันแรงจริงๆพี่ไม่ออก damage นะพี่ มันเรื่องต้องเล่นถึกถ้าออก damage มันจะไม่ถึกไงเอามายืนนานดี กว่า
An ally turret is under attack.
ดุมากๆครับล้วงแกมบิด combo ชุดเดียว น่าจะหนีไม่ทัน
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
Attack enemy turret. Attack Leviathan.
กำลัง fight เลยเพื่อนในทีมบอกเมียใช้ล้างจานทิ้งเกมควรโกรธหรือ <laughs> ควรโกรธเมียหรือคนเล่นดีใช่ไหมพี่
Enemy hero missing.
<laughs> เมียใช้ล้างจาน
Attack enemy turret. Attack Surtur. Attention.
กดจาน <laughs> กดจานนะทำไมต้องให้เราล้างด้วย
Attention.
<laughs> กดจานดีกว่า
An enemy hero has been defeated.
Assemble.
Nice assist. Nice assist. An enemy hero has been defeated.
ป้อมอีกเพื่อนโหมึงให้เดี๋ยวฮักตีป้อมจะแตกมันเนี่ย
An enemy turret has been destroyed.
โอ้โหน่า สงสารสัตว์
Attack Surtur.
ผมป้อมบนหน้าตีมากเลย
Attack Surtur.
ไม่สะเทือนอะไรทั้งนั้นอย่างหนามันถึกครับ เดี๋ยวผมจะขายรองเท้าแล้ว ผมเอา damage มาชิ้นนึงแล้วกัน
Retreat.
ไอ้เหี้ยมาแล้ว เออยังได้อยู่ผมไม่ได้กด spell ด้วยเนี่ย ผมไปโฟกัสที่ม้า อย่าให้มันหนี โอ้โหที่นี่ก็วิ่งไวชิบหาย
Attack enemy turret.
แอนแมนปล่อยเลยวะไม่ให้แบบพักหายใจหายคอเลย
Retreat.
กูว่ามันตายแน่
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
Assemble. Retreat.
An enemy turret has been destroyed. Nice assist. An enemy hero has been defeated.
เฮ้ยเว้ย300 ดาวคน
An ally hero has been defeated.
จะ 300 ดาว
An enemy hero has been defeated.
จะไปไหน
Nice assist.
เฮ้ยเว้ย เฮ้ยได้ คลิปได้ลง
Nice assist.
YouTube ด้วยเนี่ยเดี๋ยวฮักป่า โหฆ่าไป 12 ตัวพี่เอกถามหาพี่เอกก่อนเลย
Victory streak.
โหดไหมทุกคนโหดไหม ชอบใช่ปะ โหดไหมครับ เป็นไง quest แตกก็แตกตานี้เลยนะตาแรกเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยของจริงว่ะเดี๋ยวหางานผมต้องเอาไปแข่งนะเนี่ยอย่างดุดุจริงพี่ดูสกอร์ดิโคตรดุ เป็นไงฮักเข้าป่าผมดุไหม สวัสดี66คนด้วยนะครับใครที่เข้าไม่ทันเดี๋ยว ผมเอาไปลง YouTube แล้วกัน YouTube แล้วกันเดี๋ยวฮักป่านะ <laughs> อย่ารอตาเอกแล้วหนึ่งรอตาเอกเขาเติมตังค์แป๊บนึงกลัวแย่ใช่ปะ ฮักป่าอย่างเข้มสุดจัด ผมของจริงปะ เป็นไงต่อไปเล่นอะไรดี ไอ้เหี้ยมันชนะได้ไงวะโหดเกินขอบคุณครับสวัสดีคุณธัญญาด้วยนะครับ